ก็สวัสดีครับ พบกับช่างสิทธิ์เช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิว ลูกเกลียวเช่นเคยครับ เล็งทันเกี่ยวนาปังนะครับ เล็งให้ทันแน่นอน อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็น DC 95 Standard ครับ ตัวนี้เป็น 70 ขยาย 2 เมตร 54 น่าจะใส่ปาก 105 ไปเลยนะครับ <laughs> อันนี้ลูกค้าเขาขยายเองครับ ก็วัดสเปคมา ท่านใดสนใจที่ จะได้ลูกเกลียว ให้ทำตามสเปคเนี่ยทำได้นะครับ ก็วัดสเปคของเจ้าของมาก็ ผมก็ ทำให้ได้ นี่งานก็จะประมาณนี้ครับแจ็คหมุนด้วย นี่ครับ แจ็คหมุนไว้ดู ไม่โดดไม่โยนนะครับ นิ่งๆครับ อันนี้ของเราจะเป็นหน้าเป็นสองชั้นนะครับ มีลูกปืนประคองใน มีบูทประคองในทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็ตัดปัญหาได้เลยว่าหน้าแป้นแตกหน้าแป้นบิดงอ ยาก ที่จะบิดที่จะงอนะครับ ตอนนี้ก็เป็น 70 ขยาย เดี๋ยวมาชมตอนเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูครับ 70 ขยาย2เมตร54โหยาวมากน่าจะใส่105ไปเลย อันนี้ก็105มาแต่งเต็มนะครับ อันนี้คอสปริงเขาโหกว่าจะถอดยากมาก เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นรูปแบบของสิทธิ์เจริญยนต์ของช่างสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของช่างสิทธิ์ เวลาทำผมจะทำให้แบบ เวลาซ่อมบำรุงเนี่ย จะง่าย ถอดแป๊บเดียว ถอดปากออกขันน็อตออกไม่ถึง5 นาทีนะครับก็ แก้ไขสถานการณ์ได้แต่นี้โหรอครึ่งวันแล้วครับ ถอดยากมากตัดออกด้วยซ้ำ ตัดทิ้งด้วย อันนี้ก็มีร่องคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำร่องคู่ให้ เป็น DC 105X รุ่นแรกครับรุ่นทดลอง คันนี้ก็11 ปีแล้วครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่ งานของเราก็ประมาณนี้นะครับ นี่สั่งจองไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ทันเร่งทันเกี่ยวทุกท่าน ทุกคิวแน่นอนครับ จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีว่า ลูกนี้จะออกมาเป็นยังไง 70 ขยายปาก2 เมตร 54 ครับผม